สนับสนุนโดย อนันตรา โฮเทล รีสอร์ท สปา
คุณผู้ชมคะในปี 2015 นี้เป็นปีที่ต้องบอกว่าแฟนภาพยนตร์หลาย ๆ ท่านรอคอยอยู่นะคะ เพราะว่าจะเป็นปีที่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์หลาย ๆ เรื่องกำลังจะออกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Jurassic Park Star Wars แล้วก็เรื่องอื่น ๆ นะคะ World Focus ในวันนี้ค่ะ ในช่วงของ Focus Talk เราจะมาเจาะประเด็นเรื่องของวงการภาพยนตร์ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณบอลนลินทร์พลานุรักษาบรรณาธิการบริหารนิตยสาร ELLE Men ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามเลยว่าตอนนี้เทรนด์ของภาพยนตร์ในปี 2015 เป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆ ในปี 2015 เนี่ยเราสามารถ expect ได้เลยว่าเราจะเห็นหนังเนี่ยประมาณอยู่ประมาณด้วยกัน 4 เทรนด์นะครับซึ่งมันเป็นเทรนด์หนังที่ค่อนข้างมาแรงมากนะครับทั่วโลก
ค่ะ อืม
อันนี้พูดถึงทั่วโลกเลยนะฮะ ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยเทรนด์แรกเนี่ยที่อยากพูดถึงคือการรีเมคหนังในอดีตจากยุค
ค่ะ
80 หรือ 90 นะครับ
อื
ใช่
ม
อย่างหนังที่เราเคยดูตอนเด็กๆสมัยเด็ก
Cinderella
สมัยวัยรุ่นหรืออะไรต่างๆนะครับ
เออ
Mission Impossible Jurassic Park เนี่ยฮะหนังเหล่านี้
ค่ะ Star Wars ที่
Star Wars ใช่ใช่
นานมากแล้ว
Toy Story อะไรเงี้ยหนังเหล่านี้เนี่ยจะถูกนำกลับมารีเมคใหม่นะครับทีนี้การรีเมคของหนังเหล่านี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอาพล็อตเดิมมาใช้นะครับแต่มีการเขียนพล็อตขึ้นมาใหม่
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับสาเหตุที่ทำให้หนังเหล่านี้เนี่ยเป็นที่สนใจของExecutive
ค่ะ
ของสตูดิโอต่างๆเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเพราะว่าคือหนึ่งคือหนังเหล่านี้มีฐาน fanbase อยู่แล้ว
ฐานแฟนเขาแน่นอยู่แล้ว
ใช่ เป็นหนังที่มันเคยประสบความสำเร็จอย่างสูง เป็นหนังที่มีคนประทับใจตั้งแต่เด็กนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันง่ายมากกับการที่จะให้คนเดินเข้าไปในโรงหนัง แล้วก็ดูหนังเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้หลาย ๆ สตูดิโอเลือกที่จะหยิบหนังเหล่านี้ขึ้นมารีเมคแต่จะมีการเปลี่ยนพล็อต
ค่ะ
มีการแนะนำตัวละครใหม่เข้าไป
เปลี่ยนนักแสด ง
ใช่ ถูกต้องครับผม อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเทรนด์ก็คือหนังจากยุค
ค่ะ
80 90 เนี่ยแรงมากมาแรงมากนะครับเทรนด์ถัดไปก็คือจะเป็นเรื่องของหนังซูเปอร์ฮีโร่
ค่ะ แล้วอีกเทรนด์หนึ่ง อื
นะฮะ คือหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยก็มาแรงจริงๆนะฮะคือในช่วง
มค่ะ แต่จริงๆซูเปอร์ฮีโร่ก็มีมาตลอดนะคะ
ใช่มีมาตลอดนะครับ แต่ว่ามันจะมีพัฒนาการ
ค่ะ
หรือ development มาเรื่อยๆนะครับก็คืออย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นหนังที่ไม่ได้สื่อสารกับเฉพาะกลุ่มผู้ชมที่เป็นวัยรุ่นผู้ชายอีกต่อไป
แต่ว่าเป็นกลายเป็นว่าทุกเพศทุกวัยไปแล้ว
นะครับ ทุกเพศทุกวัยดูได้หมด เพราะหนังถูกทำออกมาได้มีมิติมากขึ้น
ค่ะ
มีความซับซ้อนมากขึ้นในเรื่องของการสร้างตัวละครนะครับ
อืม ค่ะ
ความลึกของตัวละคร ความลึกของพล็อต
ค่ะ
นะฮะ อันเนี้ยมันก็ทำให้หนังซูเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่หนังสำหรับเด็กอีกต่อไปนะครับ และภายใน 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเรา expect ได้เลยว่าเราจะเห็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์เนี่ยประมาณ 20 เรื่อง นะครับ
อย่างปีนี้ก็จะเป็น
ก็จะมีหลาย ๆ เรื่องเลยมี Avengers ใช่ไหมครับ
Avenger ใช่ไหมคะ
ในอนาคตเราก็จะได้เห็นSuperman vs Batman นะครับ
อืมเป็นอะไรที่เราไม่เคยได้ดูกัน
หรือว่า ใช่ เป็นอะไรที่ไม่เคยได้ดูกัน หรืออาจจะเป็นภาคต่อของหนังที่เคยดูกันแล้วอย่าง Fantastic Four
ค่ะ
นะครับ เหล่านี้เนี่ยก็คือเกิดมาจากการที่หนังซูเปอร์ฮีโร่มันถูกพัฒนามา จนถึงจุดที่เข้าถึงได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับมีความซับซ้อนไม่ได้เน้นฉากแอคชั่นอย่างเดียวนะครับมีเรื่องของพล็อตมีเรื่องของ
ค่ะ
relationship มีเรื่องของ romance อะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยว
อืมค่ะ
นะฮะเทรนด์ถัดไปที่อยากพูดถึงคือหนังในเรื่องของเทพนิยายนะครับทำไมถึงเป็นหนังเทพนิยายในเมื่อมีหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่ในใจเด็กผู้ชายแล้วก็ต้องมีหนังเทพนิยายที่อยู่ในใจเด็กผู้หญิงใช่ซึ่ง
เป็นเด็กผู้ชายก็ต้องมีของเด็กผู้หญิง
นอกเหนือจากแค่กลุ่มผู้ชมที่เป็นผู้หญิงเนี่ยกลุ่มครอบครัวก็เป็น target หลักของหนังเทพนิยายนะคือหนังเทพนิยายเนี่ยประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเพราะอะไรก็มีคนวิเคราะห์กันบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเพราะเอฟเฟกต์อลังการนะครับมีเรื่องของการสร้างฉากที่มันดูแฟนตาซี
ค่ะ
แล้วก็คือความอลังการความแฟนตาซีเหล่านี้เนี่ยก็เหมือนกับสามารถพาผู้ชมออกจากชีวิตจริงได้
ค่ะ
นะครับใน
ด้วยเขามีการเปลี่ยนมุมมองด้วยหรือเปล่าจากมุมมองที่เราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยจริงๆแม่มดคิดอย่างนี้
ใช่ถูกต้อง ใช่เป็นการเล่าเรื่องจากมุมมองของแม่มดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ซินเดอเรลล่าเป็นอย่างนี้เออ มันเลยกลายเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับผู้ชมด้วยหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องมันคือการที่เหมือนเอาโจทย์เดิมมาตีใหม่เพราะเรื่อง
ค่ะ
Fairy Tales พวกนี้คือไม่มี license ใครจะหยิบขึ้นมาทำก็ได้นะครับมันเป็นเรื่องแบบ
อืม
ที่ประเทศไหนสามารถหยิบขึ้นมาทำมาดัดแปลงอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าความน่าสนใจของมันคือ
ค่ะ
มันเหมือนกับเป็นตัวแทน อุดมคติหรือ ideal ของคนเรื่องของความดีชนะความชั่วร้ายนะครับเรื่องของเจ้าหญิงสมหวังกั
ค่ะ อืม เจ้าหญิงเจ้าชาย
บเจ้าชายนะครับสมหวังในเรื่องความรักอะไรอย่าง เงี้ย
Happy ending happily ever after ไป
ใช่เหมือนกับ มันพาคนดูเนี่ยออกมาจากชีวิตจริง นะครับใช่อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเทรนด์ที่ผมคิดว่ามาแรงมากๆในปีนี้นะครับอีกหนึ่งเทรนด์เนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
หนังที่สร้างจากนวนิยาย Young Adult นะครับ
อืมเห็นหลายเรื่องนะคะ
เราจะ ใช่ครับที่ผ่านมาเนี่ยหนังที่ประสบความสำเร็จก็ Twilight แน่นอนนะ ครับ
The Hunger Games
Hunger Games นะครับMaze Runner หนังเหล่านี้เป็นหนังที่ เจาะกลุ่ม Target Group ที่เป็นวัยรุ่นโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นหนังที่ เหมือนกับพยายาม relate กับกลุ่มวัยรุ่นนะฮะแล้วก็เป็นหนังที่ทำเงินได้เยอะเพราะวัยรุ่นเนี่ยคือ main target group ของวงการภาพยนตร์
ค่ะ ด้วยความที่เขามีแฟนที่เป็นแฟนหนังสืออยู่แล้ว
ใช่ถูกต้อง
ก็จะต้องตามไปดูหนัง
ใช่ก็ตามไปดูหนังพออ่านหนังสือปุ๊บชอบหนังสือก็ตามมาดูหนัง
ค่ะ
เหตุผลเป็นเพราะอะไรเหตุผลเป็นเพราะ character ในหนังเหล่านี้หรือนวนิยายเหล่านี้เนี่ย มันสามารถ relate กับผู้ชมที่เป็นวัยรุ่นได้ง่ายนะครับก็อาจจะ
อืม
เล่าเรื่องถึงตัวละครที่ต้องเจอ pressure ในลักษณะคล้ายคลึงกับชีวิตจริงของตัวละครที่เป็นของคนที่เป็นวัยรุ่น
ค่ะ
นะครับ pressure ที่ต้อง handle แต่ในสุดท้ายเนี่ยตัวละครเหล่านี้ก็สามารถ เอาชนะแรงกดดันต่างๆ สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ทุกอย่าง มันเหมือนกับเป็นฮีโร่ของเหล่าวัยรุ่นนะครับ
อืมค่ะ ของวัยรุ่นอะ
ใช่
แล้วสำหรับวงการภาพยนตร์ไทยล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
คือวงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย ค่อนข้างประสบปัญหานะครับจากปัจจัยลบหลาย
ค่ะ
ๆ ด้านทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องการเมืองนะครับ
อืมค่ะ
มันก็เลยทำให้มูลค่าเนี่ยลดลงนะครับในวงการภาพยนตร์ไทย คือมูลค่าของตลาดรวมอาจจะอยู่ที่ประมาณ 4,200 ล้าน นะฮะซึ่งลดลงจากเดิม โดยที่ในตลาดความใหญ่ของตลาดนี้
ค่ะ
75%น่ะก็คือเป็นรายได้ที่มูลค่าที่เกิดจากหนังฮอลลีวูด
อ๋อแสดงว่าเหลือของไทย
75%
25% เท่านั้น
ใช่ถูกต้องเป็นเพียงแค่1ใน4เท่านั้น
แล้วอย่างนี้ผู้ประกอบการของไทยที่เป็นคนสร้างภาพยนตร์เขามีกลยุทธ์อะไรคะ
ครับ คือมันก็จะต้องมีการแบบปรับ strategy ต่างๆ นานานะครับ ก็คืออย่างแต่ละค่ายเขาก็จะมีวิธีคิดที่อาจจะแตกต่างกัน มีกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนกันล่าสุดผมอ่านเจอบทสัมภาษณ์คุณวิสูตร พูลวรลักษณ์ที่เป็น CEO ของ GTH
ของค่ะ
นะครับ อย่าง GTH เนี่ยก็เขาก็จะบอกว่า โอเค แทนที่เราจะทำหนังมากเรื่อง
ค่ะ
เราทำจำนวนหนังให้น้อยลง แต่ว่าเราทำให้มีคุณภาพที่ดี
อืม
นะฮะ
ก็คือทำเรื่องเดียวให้โดนไปเลยดีกว่า
ก็คือปีหนึ่งจะเฉลี่ยทำประมาณ 3 เรื่องนะครับ แล้วก็ทุ่ม
อืม
budget ให้เต็มที่กับการสร้างหนังแต่ละเรื่อง แต่ว่าต้องเป็นหนังที่ดีหนังที่โดน
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือปีที่แล้วเนี่ยถึงแม้ตลาดจะซบเซาลง
ค่ะ
นะครับ แต่ปริมาณหนังไทยที่ออกมาดันทุบสถิตินะครับ
อืมทำไมสวนทางกัน
คือ ใช่ ก็คือหมายความว่ามีคนเล็งเห็นถึง potential ของวงการภาพยนตร์ไทยเยอะขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยมีหนังไทยออกมาถึง 69 เรื่อง นะครับจากปีก่อนหน้านั้นที่มีเพียง
อืม
50 เรื่อง ก็แสดงว่ามีผู้เล่นใหม่ๆนะครับกระโดดเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็พร้อมที่จะผลิตหนังเพื่อเซิร์ฟตลาดคนไทย
ค่ะ
นะครับ ครับผม
แล้วถ้าพูดถึงโรงภาพยนตร์เองล่ะคะ
โรงภาพยนตร์
โรงภาพยนตร์ต้องมีการปรับกลยุทธ์อะไรไหมคะ
จริงๆโรงภาพยนตร์มีส่วนเยอะเลยนะฮะในการที่จะพัฒนาวงการภาพยนตร์ไทยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยในปัจจุบันมีโรงภาพยนตร์ค่อนข้างเยอะก็คือมีถึง 800 แห่ง
ก็จะมีสองเจ้ายักษ์ใหญ่
นะครับ สองค่ายใหญ่ก็คือทาง
เอาเป็นว่าเรา
ค่ายเมเจอร์กับค่าย
<laughs> กับ
SF
อ่ะ
นะครับสองค่ายใหญ่นี้ก็ ล่าสุดทางคุณวิชาพูลวรลักษณ์ที่เป็น
ค่ะ
CEO ของเมเจอร์เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่า คือเขาเล็งเห็นแหละถึงการเจริญเติบโตของวงการภาพยนตร์นะฮะก็เลยมีไอเดียที่ว่าภายใน
ค่ะ
5 ปีเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะต้องขยายจำนวนโรงภาพยนตร์ให้เป็น 2 เท่าให้ได้นะครับจาก 500 โรง
จากตอนนี้มี 500ก็จะเป็นพัน
จะเป็น 1,000 โรงในปี 2563 นะครับซึ่ง
อืม ค่ะ
ใน 500 โรงที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่า 400 โรงก็คืออยู่ในเมืองไทย แต่อีก
ค่ะ
100 โรงเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มประเทศ CLMV
ก็คือพม่าเวียดนามลาว
กลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงใช่ครับ
กัมพูชานะคะ
กัมพูชาใช่ครับ
เราพูดถึงคือมันมีหลายฝ่ายเหมือนกันนะคะที่มองว่าต่อไปเนี่ยโรงภาพยนตร์อาจจะ ต้องอยู่ลำบากนิดนึง
ครับ
เพราะว่าคนเนี่ยเขาจะเริ่มหันมาดูภาพยนตร์ที่บ้าน
ครับ เป็นลักษณะดาวน์โหลด
เป็นออนไลน์สตรีมมิ่งมากขึ้นดาวน์โหลดมา
วิดีโอ on demand
ใช่ เพราะว่าแต่ก่อนที่คนไปดูภาพยนตร์ก็คือเรื่องของจอ
ครับ ครับ
ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็เสียงที่ดีขึ้น แต่ในเมื่อตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันทำได้ดีพอๆกัน
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้คุณนรินทร์มองว่ายังไงคะ
คือผมมองว่าจริงๆแล้ว มันไม่สามารถมาทดแทนกันได้นะฮะถ้าถามผมเพราะผมคิดว่าการไปดูภาพยนตร์น่ะส่วนหนึ่งคือเราเสพ
ค่ะ
experience หรือเสพประสบการณ์ของการที่คุณเดินเข้าไปซื้อตั๋วเดินเข้าไปป๊อปคอร์น
ค่ะ ซื้อป๊อปคอร์น <laughs> ซื้อไส้กร้อก
ซื้อโค กซื้อขนมอะไรก็แล้วแต่คุณไปกับแฟนคุณนั่นคือเดทนั่นคือ
ค่ะ
experience
ค่ะ
ซึ่งประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็คงไม่เหมือนกับการที่คุณนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านหรอก
อืม
นั่งดูทีวีโซฟาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ในเชิงของเทคโนโลยีที่บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยคุณสามารถทำ home theater ได้นะที่บ้านก็ดูหนังได้เหมือนโรงภาพยนตร์อันนี้ยังอยู่มันยังมีข้อจำกัดในเชิงของต้นทุนอยู่ซึ่งไม่ใช่ว่าทุกบ้านจะสามารถมี
ค่ะ
home theater ได้
ใช่
นะฮะแต่ว่าโอเคถ้าคุณมีเงินคุณก็สร้างได้แหละนะครับแต่ผมคิดว่ายังไงโรงภาพยนตร์ก็ยังเข้าถึงคนกลุ่มกว้างได้มากกว่า
ค่ะ
แล้วก็มันก็ยังถูกมองเป็นเรื่องของ experience ได้มากกว่า
งั้นคำถามสุดท้ายในอนาคตของวงการภาพยนตร์ไทยคุณนรินทร์มองไว้ยังไงคะ
ครับผม คือจริงๆเนี่ย จาก research เนี่ยจากที่เราได้พูดคุยกับคนที่อยู่ในวงการนี้มา
ค่ะ
ก็พบว่า อย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็นปัญหาคือจริงๆมันมีปัญหา 2-3 อย่าง แต่ว่าอย่างที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือคนที่อยู่ในวงการภาพยนตร์อยากให้มีหน่วยงานกลางนะครับ
อืม
ที่จะบูรณาการร่วมกับภาครัฐและเอกชนเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางในการที่let's
ค่ะ
say ว่าต่างชาติอยากจะเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในเมืองไทยเขาก็มีที่ที่จะติดต่อ
ค่ะ
นะฮะที่ที่สามารถให้ข้อมูลนะครับที่ที่สามารถให้คำแนะนำให้ความรู้กับเขาได้ในการที่จะเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในเมืองไทย
ค่ะ
นะฮะปัญหาที่2คือเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุน อันนี้ก็สำคัญคือมีผู้ผลิตภาพยนตร์
อืม
มีไอเดียดีๆผู้ผลิตภาพยนตร์รายใหม่เนี่ยที่อยากทำหนังแต่สุดท้ายแล้วคือไม่มีทุน
ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้ก็อยากให้เหมือนกับมีการสนับสนุน
ค่ะ
นะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะอันนี้ก็เกิดขึ้น
อันนี้เห็นกันเกลื่อนเลย
ใช่เกิดขึ้นกับทุกวงการและกันที่เป็นสื่อบันเทิงทั้งหลายนะครับการเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยก็เป็นปัญหาสำคัญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมที่อยากให้ภาครัฐดูแล
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือเรื่องราวของวงการภาพยนตร์ทั้งไทยและก็ต่างประเทศค่ะซึ่งสำหรับภาพยนตร์วงการภาพยนตร์ไทยเองนะคะภาครัฐก็อาจจะต้องยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเงินทุนหรือว่าจะเป็นเรื่องของตัวกลางในการสื่อสารค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณบอลนรินทร์พลานุรักษาค่ะ บรรณาธิการบริหารนิตยสาร ELLE Men นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวแบบนี้นะคะได้ในนิตยสาร ELLE Men ทุกๆเดือนค่ะและกลับมาติดตาม World Focus ได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 7 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าทางช่อง AMARIN TV ค่ะวันนี้ดิฉันกันนัทวัฒนาสุทธิวงศ์และทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ